บ้เวยละอ้ะพี่น้องวันนี้สามโกมานำเสนอเมนูซัวคีเหลา้าในการซัวคีเหล้ากับเมนได้กะเกียยตำาม,มักเพชดเกลือแป้งนัวแล้วก็ได้ตำพางหมักมีใส่น้ำพี่น้องเพราะว่าได้ซัวคีเหล้าใส่พางหมักมีจึงเซฟนีอพี่น้องเราทานว่าซัวแต่ขีเหลา้กกามาเก่าโบเซฟคือกันเนาะพางหมักมีเลยว่าเป็นมักทั่วแห่หรือว่าเป็นส้มพักอีกอย่างต่างๆแเซฟพี่น้องแล้วก็นี่ก็เป็นกำลังซอยพางหมักมี ให้เป็นพานบางๆเพื่อสะดวกในการตำตำและการแลกไว้นะท้าวาตำเป็นหน่วยมันสิบโมเลก,กุลวันหน่วยใหญ่ติมส่วนผ้ามังมีก็ใส่ตามความมักเลยพี่น้องไผ่มักหลายก็ใส่หลายไผ่มักน้อยก็ใส่น้อยหรือว่าใส่ให้พอดีก็ได้ดูพี่น้องเพราะว่าใส่จำได้กระเช้าคือเก่าดูพี่น้องเนาะหลักๆซิกเนเจอร์แม่นขี้เหล้าเนาะพี่น้องถ้าว่ัมี้ขี้เหล้าตำได้ผ้ามังมีก็กินกินยากคือกัน ลำพามามีแหลกแล้วก็ได้เอาขี้เหลาลงไปเลยซึ่งขี้เหลาเพิ่นก็ได้ใส่กระตุกแบบนี้พี่น้องเนาะเพราะว่าสะดวกในการหิวมามันจังบบเฮนะหลังจากทอกขี้เหลาลงไปแล้วก็ได้ยวงยวกให้มันเข้ากันอีกเพื่อหนึ่งเนาะยวกทางพ้ามามีแล้วก็ยวกทางขี้เหลาพร้อมอย่าลืมใส่ปลาเดกพร้อมเลยพี่น้องเพราะว่าปลาเดกขาดหไดเลยเนาะหลังจากยวกทุกอย่างเข้ากันแล้วตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟกินพร้อมกันเลยพี่น้อง เอากวยลงเลยลงมาลองมาให้สาวดากินส้มก็มากินข้าแน่ยนี่สามนี่นะสามทุนหมดนะเห็นปะอือุ้สนสุดท้ายนะเออสามสอุุ้งอบ่วงให้เลยามมาแน่ทางพี่ หวาาาเนี่วนะัวคอให้เบิลบ้านคนไปห่วยลยูนะข่สาวกินส้มคนนี้เฮ้ยแต่กระแตกิ้วหายจะจับเมื่อเฮือนไปได้ด้ยบุเรียนไปทางนี้นักเราจะมาปูเยอะกันนะกินแล้ว 干嘛？